สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะกันสักนิดหนึ่งนะคะแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะเนี่ยประกอบด้วยชื่อแผนภูมิใช่ไหมคะ ประกอบด้วยตัวแผนภูมิแล้วในตัวแผนภูมิเนี่ยก็จะประกอบด้วยเส้นแสดงจํานวนนะคะแล้วก็ประกอบด้วยเส้นแสดงรายการนะคะ,ะแล้วก็ประกอบด้วยการย่นระยะนะคะของแผนภูมิทีนี้จากแผนภูมิแท่งอันนี้นะคะ ในกรณีที่ความห่างของตัวเลขเนี่ยมันเยอะใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมจาก190กระโดดไป210เราไม่ทราบว่าระหว่างเนี้ยถ้าสมมุติแผนภูมิแท่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนักเรียนอ่าตรงนี้ดีกว่านะเห็นไหม ถ้าเราไม่เขียนตัวเลขจำกับเนี่ยเราจะอ่านได้ถูกต้องไหมคะว่าจํานวนผู้ป่วยของจังหวัดนะครปฐมเนี่ยมีกี่คนเราไม่สามารถระบุได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อความชัดเจนถูกต้องเราก็จะมีการเขียนตัวเลขเนี่ยกำกับไว้ในกรณีที่ความห่างของตัวเลขตรงนี้มันเยอะนะคะ เราก็จะเขียนตัวเลขกำกับไว้นะคะนี้เรามาตอบคำถามจากแผนภูมิแท่งนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะคำถามข้อที่1ถามว่าจังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบมากที่สุดคือจังหวัดใดและมีจำนวนผู้ป่วยกี่คนนะคะมาดูทีละคำถาม จังหวัดที่มีผู้ป่วยมากที่สุดก็คือจังหวัดอันคนครปถุมนะคะแล้วมีผู้ป่วยกี่คนคะผู้ป่วยมี329คนนะคะเรามาดูคำถามข้อต่อไปคะ่ะเรียงลำดับจังหวัดที่มีผู้ป่วย ที่มีจำนวนผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีจากน้อยไปมากนะคะวงกลมก่อนเรียงจากน้อยไปมากนะคะเราก็ดูแท่งที่สั้นที่สุดสั้นที่สุดก็คือน้อยที่สุดสั้นที่สุดคือจังหวัดอะไรคะพิษณุโลกนะคะค่พิษณุโลกถัดมาค่ะจังหวัดอะไรเอ,อ่ย จังหวัดราจีนบุรีนะคะตัดมาละคะตัดมาจังหวัดเชียงรายนะคะตัดมาอีกค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วเยอะสุดละคะ จังหวัดนคนปรปฐมนะคะอืมโอเคเราไปคำถามข้อต่อไปค่ะจังหวัดที่มีผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีมากเป็นอันดับ1กับอันดับ5มีจำนวนต่างกันกี่คนนะคะมีจำนวนต่างกันกี่คน อันดับหนึ่งคือจังหวัดนครปฐมอันดับห้าคือจังหวัดพิษณุโลกถามว่าต่างกันกี่คนเราก็นำนครปฐมลบก,กับพิษณุโลกนั่นก็คือ3 2 9ยบกลบกับ190ได้เท่ากับกี่คนคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก1นึ130 9ก้าคนนั่นเองนะคะสักครู่นะคะเด็ก เราได้อ่านแผนภูมิแท่งไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนได้ลองฝึกทำนะคะก็คือให้นักเรียนอ่านแผนภูมิแท่งรูปนี้นะคะแล้วก็ตอบคำถาม3ข้อนะคะแผนภูมิแท่งนี้ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลเซเลเ่เตต่อวันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมพศ2560นะคะนักเรียนก็อ่านโจทย์ก่อนแล้วก็ดูแผนภูมิแท่งนะคะแล้วก็สามารถที่จะตอบได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ